ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่ไม่พอใจค่ะเป็นความไม่พอใจของพระลูกวัดรายหนึ่งที่มักจะถูกเจ้าอาวาสนะคะตักเตือนถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมจนล่าสุดค่ะเจ้าอาวาสบอกว่าให้ลาสิกขาออกไปเจ้าตัวฟังแบบนี้ก็ไม่พอใจนะคะบุกเข้าไปที่กุฏิเจ้าอาวาสพยายามที่จะเข้าไปพูดคุยเคลียร์ใจกันแต่คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะสุดท้ายวางมวยกันนะคะ ตำรวจเข้าตรวจสอบรอยเลือดบริเวณประตูกุฏิพระอธิการสมคิดฐานทัตโตเจ้าอาวาสวัดควนยวนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงหลังรับแจ้งว่าเจ้าอาวาสถูกพระลูกวัดทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บจากการสอบถามพระเหียนอายุ 78 ปีค่ะพระลูกวัดเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าได้ยินเสียงพระอธิการสมคิดเรียกร้องให้ช่วยโดยเห็นพระเอ็มพยุงร่างของเจ้าอาวาสออกมาจากกุฏิจึงวิ่งไปแจ้งชาวบ้านหน้าวัดให้เข้ามาช่วยกันส่งตัวเจ้าอาวาสไปรักษาที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นจึงทราบค่ะว่าเจ้าอาวาสถูกพระเอ็มทำร้ายส่วนสาเหตุค่ะคาดว่ามาจากเรื่องที่พระเอ็มกับเจ้าอาวาสนั้นไม่ลงรอยกันเพราะว่าเจ้าอาวาสที่ผ่านมาคอยตักเตือนพระเอ็มในเรื่องของการทำกิจของสงฆ์แต่พระเอ็มไม่ปฏิบัติตามทางญาติจึงปรึกษากับเจ้าอาวาสนะคะพร้อมกับต้องการให้พระเอ็มนั้นลาสิกขาแต่พระเอ็มไม่ยอมสึกค่ะไปฟังเสียงของพระลูกวัดคุณยุนกันหน่อยค่ะ
มาถามมาคุยว่า เอายังไงจะสึกหรือไม่สึก
ค่ะ
เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ทีนี้เดนนั้นแต่ดูที่จริงแล้วเดนไม่อยากจะสึกเลยแต่เมื่อพูดไปพูดมาพูดไปพูดมาก็
อืม
เอ้าสึกก็สึกก็เลยจะสึกกันพรุ่งนี้ เดนบอกเองว่าจะสึกพรุ่งนี้ประมาณตี
อืม
2นะก็ เววาวกันเกิดขึ้นเอง
อืม
ทีนี้พาไปดูอาการของเจ้าอาวาสวัดควนยวนนะคะท่านได้รับบาดเจ็บไปทั่วทั้งตัวแล้วก็ใบหน้าค่ะแล้วก็มีบาดแผลตามร่างกายก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะคะว่าพระที่ก่อเหตุคือพระเอ็มอายุ 23 ปีเป็นพระลูกวัดซึ่งเจ้าอาวาสเป็นคนบวชให้เองเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสงสารที่พระเอ็มไม่มีคนดูแลทางฝากฝั่งของแม่เองก็เสียชีวิตพ่อก็ไปแต่งงานใหม่ก่อนเกิดเหตุพระเอ็มไม่พอใจที่บอกให้พระเอ็มลาสิกขาบทเพราะว่าไม่ทำกิจสงฆ์ไม่สวดมนต์ไหว้พระไม่ออกไปบิณฑบาตซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการว่ากล่าวตักเตือนมาแล้วตลอดนะคะ ก่อนเกิดเหตุพระเอ็มก็ได้มาหาเจ้าอาวาสที่กุฏิค่ะก็คิดว่าพระเอ็มก็คงตั้งใจจะมาสึกแต่กลับไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะพระเอ็มก็เข้ามาเคลียร์ใจพอพูดกันไม่รู้เรื่องเนี่ยก็มีการตะโกนแล้วก็ทำร้ายร่างกายเจ้าอาวาสพอทำร้ายร่างกายเจ้าอาวาสอย่างที่เราทราบกันดีว่าท่านก็อายุเยอะแล้วนะคะ78 ปีเนี่ยก็ได้มีการตะโกนเรียกให้พระลูกวัดท่านอื่นรวมทั้งชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นเข้ามาช่วยเหลือด้วย ต่อมาตำรวจค่ะได้จับตัวนายรัชชานนท์อายุ 23 ปีหรือว่าอดีตพระเอ็มและคุมตัวไปสอบปากคำที่สภ.เขาชัยสนเจ้าตัวยอมรับนะคะว่าได้มีการทำร้ายร่างกายเจ้าอาวาสจริงเพราะว่าไม่พอใจที่จะให้สึกทั้งที่ไม่อยากจะสึกจึงเกิดความไม่พอใจและเป็นเหตุบานปลายเกิดขึ้นนะคะไปฟังเสียงของผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ
ผมใช้อะไรทำร้ายเจ้าวาดเขาตอนนั้น
ใช้มือ
ใช้มือ
ครับผม
ใช้มือทำยังไง
ครับ ใช้มือถอย
ชกต่อยเจ้าวาด
ใช่ใช่
ชกต่อย
ใช่
แล้วโดนเจ้าวาดตรงไหน
โดนที่หน้า
ชกไปกี่ครั้ง
ชกไปเสียครั้ง
โดนใบหน้า
ครับผม
มีบาดแผลฟกช้ำเลือดตกยางออกไหม
มี
ค่ะเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุเองใช้มือของตัวเองนั่นแหละชกเข้าไปที่ใบหน้าของเจ้าอาวาสจนได้รับบาดเจ็บก็ทำให้นายรัชชานนท์หรือว่าอดีตพระเอ็มค่ะถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนาก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ
ยังไม่ทันจะได้ศีลได้พรเลยนะครับ การเข้าไปบวชในครั้งนี้จริงๆเข้าไปบวชเพื่อสงบสติอารมณ์
ค่ะ
แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถทำตั้งตนอยู่ในศีลให้ทำได้ แต่สุดท้ายก็เนี่ยนะครับมันเกิดเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับทำให้ท่านเจ้าวาดเองก็อาพาธหนักเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับ